อยากจะพาไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เขาพบว่ามีโคมแดงอยู่ในสวนทุเรียนออร์แกนิก ที่หลายคนบอกว่า โอ้โห นี่เหมือนกับเทศกาลที่เราจะต้องบอกต่อยังไงอย่างนั้นเลย น่าสนใจมาก แต่ภาพของเทศกาลที่ว่านี้จะเป็นอย่างไร แล้วเขามีที่มาที่ไปแบบไหน ไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้พามาตื่นตาตื่นใจกับเทศกาลโคมแดงในสวนทุเรียนหมอนทองออร์แกนิก ของพี่น้องเกษตรกรบ้านแพรกตะลุยตำบลเขาเจ้าอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นี่มีจุดเด่นอยู่ตรงถุงสีแดงที่ลอยเด่นอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นนะคะ บางคนบอกไว้เลยว่าไม่เคยเห็นต้นทุเรียนแบบนี้ แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะคือดอกอะไรเจ้าหน้าที่ในสวนเขาก็เลยรีบอธิบายแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วที่เห็นแดงๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ดอกไม้นะ แต่ว่าเป็นถุงห่อทุเรียนสีแดงเขามีชื่อเหมือนกันค่ะ เรียกว่า MagikGrowth เป็นถุงที่ใช้ห่อหุ้มผลทุเรียนนั่นแหละ หลายคนก็สงสัยต่อใช่ไหมคะว่า เอ๊ะแล้วทำไมต้องใช้ถุงสีแดงมาห่อผลทุเรียนแบบนี้ด้วย สงสัยกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณสิริชัยบัวทองเกษตรอำเภอปราณบุรีเฉลยให้ฟังดีกว่าค่ะ
ก็จะเป็นถุงที่ใช้ในการ
สี
ป้องกันพวก
แดงสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยโอ้ยมันเป็นแผ่นเดียวเอง
กระรอกเนาะกระรอกที่มาใช้มาเจาะ
แต่ว่าสีแดงเนี่ยก็เรามันกลัวจะสี
ผลทุเรียนครับ ก็จะ
อืม
จะเปลี่ยนของเรามันไม่เจาะหรอก
ทำให้กระรอกเนี่ยไม่ไม่สามารถมาเจาะผลทุเรียนได้
ที่คอ
ขอป้องกันศัตรู
พวกนก ครับ แล้วก็พวกเพลี้ยเพลี้ยต่างๆเนาะเพลี้ยแป้งอะไรเงี้ยก็จะ
แต่พวกไอ้ปลายที่เรา ไป เราออกไปไม่ได้
จะเข้ามาทำลายไม่ได้
ทางด้านของคุณลุงพิมลสาลีเกษตรกรวัย เจ็ดสิบสาม ปี ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าที่ผ่านมามักจะมีศัตรูพืชเข้ามาทำลายผลทุเรียนจำนวนมากเป็นประจำทุกปีทุกปีเลย เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็เลยทดลองนำเอาถุง MagikGrowth มาห่อผลทุเรียน ก็จ้างคนมาปีนขึ้นไปห่อผลทุเรียนที่กำลังผลิดอกออกผลและออกผลผลิตแบบนี้ ก็จะมีการถักสานการล้อมตามต้นทุเรียนเป็นชั้นๆขึ้นไปเกือบจะถึงยอด ดูแล้วก็เลยยิ่งเพิ่มความสวยงามได้อีกแบบนึงค่ะสำหรับถุงแดง MagikGrowth ถือเป็นนวัตกรรมดีๆที่นอกเหนือจากจะช่วยป้องกันศัตรูพืชแล้ว ก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ผลทุเรียนมีเปลือกบาง แล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะหนาขึ้น ช่วยลดสารเคมี ซึ่งจากการจัดเก็บข้อมูลภายในลูกทุเรียนนะคะ เขาพบว่าทุเรียนที่ห่อด้วยถุง MagikGrowth นี้เนี่ยจะมีความหนาของเปลือกบางลงร้อยละสามสิบ เพราะฉะนั้นส่งผลทำให้ได้น้ำหนักรวมผลทุเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ แล้วก็ยังมีความหนาแน่นของเนื้อมากขึ้น เนื้อจะมีสีเหลืองขึ้น แล้วการห่อผลทุเรียนด้วยถุง MagikGrowth ก็ไม่ส่งผลต่อการแก่ของผลทุเรียนบนต้นแต่อย่างใดค่ะ